โดยผ่านการอธิษฐานโดยผ่านเหตุการณ์มากมายที่เกิดขึ้นกับเรา พระเจ้าจะอนุญาตสิ่งต่างเกิดขึ้นมากมายนะครับ เพื่อเราเรียนรู้ว่าการที่มอบใจกับพระเจ้านี่นะครับพระเจ้าทดสอบเราตลอด การมอบใจกับพระเจ้าพระเจ้าทดสอบทุกเรื่องนะครับ อย่าลืมว่าชีวิตเราเริ่มต้นจากใจเพราะฉะนั้นการทดสอบชีวิตของพระเจ้าพระเจ้าทดสอบทุกแง่มุม อารมณ์ส่วนตัวเป็นยังไง ยังหุนหันยังโกรธง่ายอยู่หรือเปล่า ยังขี้อิจฉาอยู่ไหมยังหวงเงินไหมในกระเป๋า พระเจ้าทดสอบตลอดเวลา ในเมื่อใจอยู่ที่พระองค์แล้วนะครับพระองค์สามารถทำอะไรก็ได้ ใช่ไหมครับเหมือนดินอยู่ในมือช่างปั้นพระคัมภีร์ก็บอกใช่ไหมครับ แล้วแต่ผู้ปั้นจะทำอะไรก็ได้ เมื่อเรามอบใจพระเจ้าอย่าไปว่าพระเจ้าอีกทำไม ไม่เข้าใจเลย ทำไมต้องเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับครอบครัวเรานะแสดงไม่ได้ให้ใจจริงๆถ้าให้จริงๆก็คือแล้วแต่พระเจ้าไม่เป็นไร แต่ลูกจะเรียนรู้ในสิ่งที่พระองค์อนุญาตให้เกิดขึ้น หลายคนไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจทำไมพระเจ้าให้ทำแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับนั่นแสดงว่ายังควบคุมใจตัวเองอยู่ พอไม่ตรงใจตัวเองเริ่มไม่พอใจพระเจ้า เริ่มรู้สึกหงุดหงิดกับพระเจ้า แสดงว่ายังไม่ได้ถวายใจจริงๆให้กับพระเจ้า ยังไม่ยอมพระเจ้าสร้างใจใหม่ยังเป็นใจเดิมอยู่ อยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรครับห้าสิบห้าสิบกับพระเจ้าอยู่ อันตรายนะครับเพราะนั้นผมอยากหนุนใจพี่น้องแหละครับใจของทุกคนมีคุณค่าอย่าปล่อยใจให้วิญญาณที่ล่อลวงเข้ามาทำลายเอเมนไหมครับ มันเข้ามาได้ตลอดนะครับ แม้แต่ในความฝัน ถูกต้องไหมฮะ แม้แต่ในความฝันนะครับหลายคนตื่นขึ้นมานะครับมีปัญหาทันที ในหน้าที่การงานแม้แต่ในกระจก ใจล่อลวงก็เกิดขึ้นได้ แม้แต่ในละครทีวี อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราสัมผัสใจล่อลวงมันเกาะอยู่เสมอทุกสถานการณ์ หลายคนดูหนังไปนะครับดูละคร อุ้ยเกลียดตุยฉาเจอในตลาดจะตบให้ ถูกบิ้วไปเลยครับอารมณ์ความรู้สึกไปก็เหมือนกับชาวโลกนะครับ เกลียดตุยฉาไปด้วย หรือหลายคนนะครับเกลียดนักการเมืองบางคนไม่ชอบอย่าพูดถึงคนนี้ นี่นี่แสดงว่ามีปัญหาแล้วเรื่องหัวใจ คุยเรื่องการเมืองไม่ได้นะครับคนหนึ่งถือพรรคหนึ่งอีกคนถือพรรคหนึ่ง อยู่ในครอบครัวเดียวกันเผลอๆทะเลาะกันอีกแสดงว่านี่ไม่ได้ไม่ได้มอบใจกับพระเจ้า ใจของพระเจ้านะครับ ที่พระเจ้าจะใส่ให้กับเราเป็นใจที่อะไรครับ บริสุทธิ์มาก การสร้างใจใหม่นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญแต่อย่าเอาใจที่สร้างใหม่นี้ไปเกื้อกลัวกับความมลทินบาปอีกเอเมนไหมครับ อย่าเอาไปใส่กับทางโลกอีกในเมื่อพระเจ้าแยกเราออกจากโลกนะครับเป็นธรรมิกชนของพระเจ้าและขอพระเจ้าสร้างใจใหม่ให้พระเจ้าดูแลใจพี่น้องหลายครับถ้าพระเจ้าดูแลใจจริงๆมันผลลัพธ์ออกมามันต้องเป็นดั่งที่พระเจ้าต้องการนะครับ ไม่ใช่ดังที่เราต้องการให้เป็นแต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่พระเจ้าต้องการให้เป็นและอย่าไปสงสัยพระเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็ดีเกิดขึ้นคุณประสิทธิ์ก็ดีเมื่อเราย้อนกลับไปเราได้เห็นพระคุณของพระเจ้า ถ้าเกิดพระเจ้าไม่เลือกและเรียกผมอะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับวันพิพากษาแน่นอนผมบึงไฟนรกชัวร์เลย ความประพฤติที่ผ่านมาทั้งหมด คงไม่ได้รับมงกุฎแห่งชีวิตหรอกครับ แต่โดยพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าทรงเลือกและเรียกเรา และเราได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์มอบชีวิตและหัวใจให้กับพระเจ้า ทุกอย่างให้เป็นไปตามเส้นทางที่พระเจ้าให้เราเดิน และทางของพระเจ้ามีแต่สูงขึ้นไม่ต่ำลง เช็คชีวิตได้นะครับ ถ้าทุกวันนี้ดำเนินชีวิตมันเตี้ยลงเตี้ยลงไปเรื่อยๆแสดงว่าไม่ได้เดินในทางพระเจ้า เดินตามใจตัวเอง แต่ทางของพระเจ้ามีแต่สูงขึ้นไม่ต่ำลงพระเจ้าไม่เคยมุสาเรา แต่ในสถานการณ์การดำเนินชีวิตเราต้องให้เกียรติความคิดของพระเจ้ามากกว่าความคิดของเราเอเมนไหมครับ การไปตีกรอบความคิดของพระเจ้าให้เท่ากับความคิดของเรานั่นแสดงว่าใจเรามีปัญหา ความคิดพระเจ้าใหญ่มากเอเมนไหมครับ ใหญ่ขนาดไหนพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้พระเจ้าคิดแบบนี้ ถ้าเราคิดเหมือนพระเจ้าคิดนะครับมามันยิ่งใหญ่จริงๆทุกอย่างเป็นไปได้ แต่ถ้าเราคิดเหมือนกับมนุษย์คิดคิดเหมือนกับที่เปโตรคิด จะถูกด่าว่าไอ้ซาตานทันทีเลย เพราะเจ้าคิดไม่เหมือนพระเจ้าเจ้าคิดเหมือนมนุษย์จำไว้นะเมื่อไหร่ที่พี่น้องคิดเหมือนมนุษย์ ถูกด่าว่าไอ้ซาตาน จริงๆเพราะพระคัมภีร์พูดอย่างนั้นแม้แต่สาวกวงในนะ เปโตรถือว่าเป็นสาวกวงในที่อยู่ใกล้ชิดพระเยซูพระเยซูไม่เคยไว้หน้าถ้าคิดแล้วพูดไม่ถูกต้อง พระองค์ใส่เลยนะครับเหมือนกัน เวลาพี่น้องอยู่ในกลุ่มคริสเตียนใครที่คิดและพูดไม่ถูกต้องตามพระวจนะพี่น้องต้องเตือนเขาทันทีประโยคนี้พูดไม่ได้ ประโยคนี้ห้ามอย่าทำแบบนี้ไม่ได้ ในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้าถ้าเป็นคนที่ถูกสร้างใจใหม่แล้วจริงๆและพระเจ้าขอใจเราแล้วจริงๆนะครับ เราต้องกล้าพูดกล้าตักเตือนผู้อื่น แต่ไม่ใช่ปล่อยเขาทำไป คนตาบอดจูงคนตาบอดไปอย่างนี้พี่น้องคิดดูแล้วกัน อะไรจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราเป่าแตร เราเคาะพระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนยาม คนยามต้องมีหัวใจพระเยซูคริสต์เอเมนไหมครับคือรักและกล้าตักเตือน เหมือนที่บาเรียนเหมือนที่ฟาริสีและธรรมจารย์มาพูดพระเยซูว่าเขาเชื่อเลยว่าพระองค์สอนเรื่องพระเจ้าแบบตรงไปตรงมาไม่เคยเลือกหน้าผู้ใดต้องเป็นแบบนี้คริสเตียนต้องไม่เลือกหน้าผู้ใดเอเมนไหมครับ อย่าเลือกที่รักมักที่ชัง ไว้คนนี้เรารักอย่าอย่าไปอะไรเขามากไม่ได้นะครับ เพราะวันพิพากษามาถึงเขาก็กลับมาชี้หน้าเรา วันนั้นก็ยืนอยู่ด้วยกันไม่เห็นพี่คนนี้แกเตือนผมเลยผมก็นึกว่าไม่มีปัญหาเลย เอาแล้วไงล่ะครับวันนั้น เพราะเราต้องกล้าพูดไปเลยเมื่อเราพูดไปแล้ว เราพูดด้วยใจที่บริสุทธิ์ถูกต้องไหมครับเพราะพูดมาจากพระคำ เฮ้ยพี่ไม่ถูกต้องนะพระวจนะบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ การยกพระวจนะมาพูดคือพูดด้วยใจที่บริสุทธิ์คือใจของพระเจ้า พระเจ้าจะรับรองเราไง แต่ถ้าเราไม่พูดและคิดด้วยใจที่สกปรก คิดด้วยใจที่ไม่ถูกต้องวันนั้นเราต้องรับผิดชอบด้วย พระผมหนุนใจนะครับการมอบใจกับพระเจ้า ทุกอย่างต้องเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเอเมนไหมครับ ไม่มีสิทธิ์ไปต่อว่า โต้แย้งหรือเขาเรียกว่าอะไร ขอพระเจ้า ต่อรองกับพระเจ้าไม่ได้เลยแม้แต่สักนิดเดียว ผมเหมือนกันพระเจ้านำมาทุกวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้า เมื่อก่อนผมผมตั้งใจเลยนะจะไม่แต่งงาน สมัยเรียนพระคัมภีร์แล้วจะไม่แต่งงานเพราะคิดว่าการแต่งงานเป็นเครื่องถ่วงสำหรับผม ผมประเภทมวยบู๊ลุยอย่างเดียวแต่งงานเนี่ยต้องมาดูแลภรรยาเดี๋ยวมีลูกอีกโอ้โหต้องมีบ้านโอ้โหคิดไปเยอะเลยนะครับตั้งใจว่าไม่แต่งงานนั่นคือ ใจของผมตอนนั้น แต่ใจของพระเจ้าอีกแบบหนึ่ง ใจของเรานะครับตอนผู้นำบอกว่าฟูต้องแต่งงานหาผู้หญิงสักคนหนึ่งนะขอพระเจ้าจัดเตรียมโอ้ไม่เอาหรอกอาจารย์ เอาเงินที่ไหนไปขอเขา เงินเดือนทุกวันนี้มันก็เดินชนเดือนอยู่แล้ว คิดไม่ออกว่าจะอยู่เป็นครอบครัวได้อย่างไร แต่อาจารย์ว่าพระเจ้ามีแผนการนะ ผู้รับใช้ที่มีประสบการณ์ นะคอยเตือนหนุนใจผู้รับใช้รุ่นรุ่นลูกนะครับสุดท้ายผมก็ได้แต่งงาน และขอบคุณพระเจ้าได้เห็นถึงพระคุณของพระเจ้า ยอมกับพระเจ้าบอกพระเจ้าโอเคพระเจ้าถ้าพระองค์ให้แต่งงานลูกก็จะแต่งงานแต่พระองค์ต้องเป็นเจ้าภาพนะ ถูกไหมเพราะลูกไม่มีเงินเลย ลูกไม่มีอะไรพระองค์ก็รู้ดี แต่ลูกจะยอมกับพระองค์แต่งก็คือแต่ง โอเคก็ขอบคุณพระเจ้าที่ผ่านมาพระเจ้าก็ดูแลอย่างดีและจัดเตรียมภรรยาที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้า นี่นะครับคือมอบใจไว้กับพระเจ้า แต่เมื่อก่อนไม่ใช่นะครับถึงแม้เป็นผู้รับใช้มาระดับหนึ่งแล้วก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวเองอยู่ เราต้องเทใจทั้งหมดจริงๆทุกรูปแบบของชีวิต ทุกมุมของชีวิตให้กับพระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรเรานะครับเอาละครับเรามาดูข้อคิดประการที่สามสุดท้ายด้วยกันประการแรกคืออะไรครับให้พระเจ้าสร้างใจใหม่ ให้กับเราประการที่สองมอบใจใหม่ให้กับพระเจ้าประการที่สามเราต้องสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจนี้ด้วย เนื่องจากชีวิตเราเริ่มต้นจากใจ ใจที่ดำเนินชีวิตตามพระคำก็คือใจที่มีพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าที่ยกตัวอย่างไปนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดกล่าวไว้ว่าข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์เอเมนไหมครับ เพราะการสะสมพระดำรัสของพระเจ้าจะทำให้เราทำบาปน้อยลงน้อยลงน้อยลงทุกวัน แต่คนที่ไม่มีพระดำรัสของพระเจ้าไม่สะสมไม่อ่านไม่ศึกษาค้นคว้าคนเหล่านี้ก็ตรงข้ามครับ เมื่อไม่มีพระคำพระเจ้าความคิดล่อลวงก็จะเข้ามามากขึ้นและทำบาปกับพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน จนสุดท้ายก็เหมือนกับแขนง ที่ไม่ออกผล แล้วก็ค่อยเหี่ยวไปเหี่ยวไปนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับจะถูกตัดทิ้งและโยนทิ้งไปในบึงไฟ จริงๆทุกแขนงนะครับคริสเตียนทุกคนที่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้าซึ่งเป็นเถาถูกต้องไหมครับพระองค์ต้องการที่จะให้ทุกแขนงเกิดผลอยู่แล้ว และคนที่ติดกับพระเยซูคริสต์มีหรือไม่เกิดผล คนที่ติดกับพระคำพระเจ้ามีหรือไม่เกิดผล พระวจนะของพระเจ้ามีทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อทุกข้อเต็มไปด้วยสิทธิและอำนาจของพระเจ้าเมื่อเราอ่านและเราศึกษาจะยิ่งเกิดผลฝ่ายวิญญาณมากขึ้นและมากขึ้น ชีวิตจะสะอาดขึ้นและสะอาดขึ้นเอเมนไหมครับ จำไว้นะครับเมื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสว่าท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวไว้แก่ท่าน ถ้อยคำของพระเยซูคริสต์คือนี่ครับ ทั้งหมดนี่คือพระวาทะนี่คือพระวจนะนี่คือพระดำรัสพระวาทะมาบังเกิดเป็นมนุษย์พระวาทะคือพระเยซูคริสต์พระวาทะคือพระวจนะของพระเจ้า ดังนั้นคนที่ติดสนิทกับพระวาทะคนที่ติดสนิทกับพระวจนะคือติดสนิทกับพระเยซู ชีวิตต้องเกิดผล เพราะฉะนั้นใจที่เกิดผลนะครับก็จะสำแดงผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าออกมาด้วย มันง่ายมากนะครับเราสามารถสังเกตผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของแต่ละคนได้ เพราะเป็นผลที่สำแดงออกมาจากความประพฤติถูกต้องไหมครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ลึกลับมองไม่เห็น ความรักสันติสุขความ